ใครอยู่เบื้องหลังในการปล่อยคลิปใครอยู่เบื้องหลังนะครับให้คนที่อยู่พรรคเพื่อไทยทั้งหลายอ่ะตะกูรัตนาเศษฐ์เนี่ยเป็นต้นเนะี่ยะฮะพมเผาเป็นต้นเนี่ยถอนตัวออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วไปอยู่พรรคเพื่อไทยพู้สูงแล้วเป็นใคร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ยิมกิวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับที่อ้างว่ามีคลิปหลดของพลเอกประวิตย์นะครับหลังจากที่พลเอกประวิทธเล่นงานนะครับธรรมนัตนะครับโดยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อทําการสอบสวน20คนของพรรคพลังประชารัฐที่แห่ไปอยู่กับฝั่งของทักษิณ ผมไปลองได้ทำงานให้กับท่านนายกมานานและทำคนพิเศษสายเสียแต่คนต่อไปนี้ผมอยากจะขอให้ประชาชนได้ให้ผมลองได้ฟังเป็นคนหนึ่งดูบ้างเ้วยนะผมจะขอเอะไรมาต้องช่างไรให้สือไปบ้านอะไเห็นครับพี่ป้อมที่ผมก็ตั้งใจวันนี้ที่จะ จะให้กูเอาอะไออกไมจอาะรมม่พูดครนามไม่มีออกเยนะจ้ผมไม่ดพูดครับนาผมไม่ดพูดดังเอดังรผมไอะไร้คนรับเงินมาแล้วไม่จ่ายอ่ะ นะนะอะไรนะว่าไงนะบอกว่าเราเงินจ่ายไหนบอกว่าจ้าไม่คุณจ่ายนะนะแล้วไงมไ่้อะไรนะเ,นเนข้าไปดูคล้ายๆันครับ มองจะทำในเธอขออนุญาตให้ไปเป็นพี่ีพี่ะครับอันน้จะดีนะ้าเป็นรองแล้วใคร่ะมาเป็นเอาที่จะเอาช้วัฒนองช้วัดนผมมองชัยว่านเป็นรองตลาดก็มีหน้าเพืว่าแต่ว่าตัวเล้เยอะผมบออ ร้องเก่ามาเนี่ครับร้องเก่าเพราะงั้นสั่งไม่ได้เรื่องมันเข้ามาก่รขอไปออแต่กับสายจอนเนี่ยดีแล้วครับสายจอนี่ยพูดกันรู้เรื่อง ก็ได้ฮะได้ได้ผมขอกรจอเดียวนั่งฟังอีกอันรอนะอาจรอนนะผมจำได้ตั่ง่าจะออกยากบ้านลยงร้อนนี่จะไม่ได้เล่าอะเป็น้านจเล่าเดี๋ยวพาบเราทา่ดีทุกคนเดี๋ยวพาบากาครับเสรตัวเล็กเนี่ยให้ไปเป็นที่พ่อชอของการช่างชนรออันชิโออครับคือเพื่อจะเป็นคนทั ใครจะเรื่องสถาบันมาเทศประามาธิปไอยปัญอยู่เดี๋ยวร่างแล้วคือของเรื่องไกลที่พี่พูดบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องใน,นพอพุตสาหะเฉพาะพิธาซึ่งสารมูก็วิจัยอะไรไปก็ยากที่จะตัดข้อวิจัยอันสารนั่นคือมันมไม่ง่ายเลยที่จติดต่อกัน เป็นที่เรื่องใจน้องก็คือได้ได้ข่าวดีฮะได้ข่าวผลมันในช่วงนี้แต่ว่าเอาต้องดีต้องแต่ว่าถ้าฟ้องก็คือต้องเอาเอาเรื่องในที่สิิทธัหนึ่งสองคือเพื่อวางสถาน,นทีน่ไม่ใช่มันจะไปเอาเรื่องที่ตามเป็นรูปแบบโฆษณาต้องทำลายอย่างน,นั้นเลยมันจะเปลี่ยนแปลง ค่อยๆซึมซ้อบันพรจนกระทั่งสุดท้ายล้นก็มีปัญหากระทั่งพี่ๆผมทำนี่หรือถ้าผมทำนั้นกเหมือนคราวที่แล้วไทยและประชาติไทยและประชาติผมไม้ทำี่ยุคไทยแะต่าชาต คือทางที่ประเทศบอกว่ามันเขาไม่รู้จะทำยังไงไม่มีข้อกฎหมายที่จะได้งานได้ที่จะยื่นได้ขอให้ผมช่วยก็าลองคิดยื่นมานั้นที่ตาหลังยื่นเสร็จแล้วก็ส่งไปเยอรมันมันต้อมีู้อวมหน้าชครงการจัดการไก,ก่ไขรักษาช้างผมทำกับพี่บระเทศ คือมันมันมันไม่อยู่ดูที่สุดสมคือประเด็นอย่างที่ผมพูดว่าวันนี้เองก็เป็นคลิปหลุดหรือเป็นคลิปตั้งใจปล่อยอันนี้ไม่ทราบแต่ผมกําลังจะพูดว่าวันนี้เองเ,องเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลามากนะครับในเรื่องของการปลอมคลิปเสียงก็ดีการทําเสียงก็ดีผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับนี่มีลุงป้อมร้องเพลงโคเวอร์เสียงชัด เหมือนลูกป้อมเด้เลยเห็นไหมฮะซึ่งอันนี้แพร่อยู่ในโซเชียลว่าลูกป้อมไปออกร้องข้ามกำแพงแล้วผมถามว่าอย่างเงี้ยน,นี่ทั้งเห็น <S 1> <S 1> <S 1> เห็นด้วย <S <S เห็นเป็นลูปุลูกป้อมด้วยลุกป้อมร้องร้องเพลงอยู่เนะี่ยเราก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ลุกป้อมอันนี้ไม่ใช่ลูกป้อมเราก็ดูกันได้ว่าอันนี้ไม่ใช่ลูกป้อมอันนี้เป็น AI แต่งขนาดเราเห็นเป็นภาพลูกป้อมร้องเพลง เราก็ยังไม่เชื่อว่าลุงป้อมแต่งแต่ปรากฏว่ามีคลิปเสียงสนทนาซึ่งไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนอัดคลิปแล้วใครปล่อยคลิปแต่กําลังจะทําให้เข้าใจว่าเป็นลุงป้อมสนทนาเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่เป็นธรรมกับตัวพลเอกประวิตรวงสุวรรณนะครับก็ผมคิดว่ากระบวนการสืบสวนกระบวนการตรวจสอบมันมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมเปิดให้เห็นพี่ๆสื่อมวลชนกดติ๊กตอ AI cover ลุงป้อมขึ้นหมดครับฉะนั้นนี่ขนาดเป็นวิดีโอ มีรูปลุงป้อมจริงๆหุ่นจะคล้ายๆลุงป้อมด้วยเรายังไม่เชื่อเลยว่าลุงป้อมไปร้องข้างกำแพงฉะนั้นคลิป3คลิปที่มีการปรากฏในสื่อแห่งหนึ่งนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นว่าไม่ใช่เสียงคนเอกปวทครับนแต่สมติเกิป็นมิทจริงะคบอกว่าตอนนีอาจมีใครยายามับ่แบบว่าคือคือประเด็นเนี่ยการดิสเครดิตทางการเมืองมันมีทุกวันอยู่แล้ว นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าไอ้ช่วงนี้หรือช่วงไหนนะครับการที่จะมีการโจมตีให้ร้ายใส่ร้ายเนี่ยถ้าก็มีการโจมตีให้ร้ายใส่ร้ายแปลว่าลุงป้อมอาจจะเป็นนายกได้ใช่ไหม <Core. S 1> ถึงมีกระบวนการกลัวว่าลุงป้อมจะเป็นนายกถึงมีกระบวนการใส่ร้ายปล่อยแบบนี้ผมก็เลยจะบอกทางการเมืองเนี่ยเรื่องไม่จริงมีเยอะทุกวันครับแล้วผมก็มั่นใจว่าพลเอกประวิตรวงสุวรรณท่านก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้นะครับเพราะว่าท่านไม่ได้เป็นคนทําแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด ไม่เหตุการที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคนที่ใกล้ชิดกับลุงป,ป้อมกอ็มคือเป็นคนทำใช่ไหมคะไม่ทราบไม่ทราบคนที่จะอยู่กับลุงป,ป้อมตลอดเวลาที่สามารถประทึกเสียงยได้ไม่ไม่ทราบคือผมกาลังจะบอกว่าลุงป,ป้อมท่านโอเพ่นอยู่แล้วใครจะเข้าหาลุงป,ป้อมมันเข้าได้หมดแหละครับแล้วท่านก็เองก็ไม่ได้ปิดกั้นใครแต่ที่ผมกาลังจะพูดว่าเรามั่นใจได้ยังไงว่านั่นเป็นคลิปจริงเรามั่นใจได้ยังไงว่าสามคลิปที่เปิดมานั้นเป็นเรื่องจริงล่ะครับก็ผมเปิดให้ดูติกตอกว่าลุงป,ป้อมร้องเพลง ตัวกลมๆเป็นด้าหลวงป้อมร้องเพลงข้างตำแพงอยู่อ่ะท่านทุกคนยังไม่เชื่อเลยว่าเป็นหลวงป้อมเนี่ยผมกำลังบอกว่าผมไม่ทราบว่าเป็นคลิปจริงหรือไม่เพราะว่าต้องถามคนปล่อยคนที่ได้คลิปมาได้จากแหล่งข่าวไหนอาจเมื่อไหร่วันไหนอย่างไรนะครับแล้วเรื่องนี้ได้คุยกับหลวงป้อมไหมคะตอนหลังฟังที่เสียงคือผมคิดว่าเรื่องนี้คงมีคนรายงานนั่นทราบอยู่แล้วแต่ท่านก็คงไม่ได้ใส่ใจอะไรในมุมมองผมนะครับาารแต่ ยัางครับผม,ผมประชุมสภาแต่เช้าเลยครับมองาะ<อ>เรื่องนี้ลุงป้อมไม่ได้เสียหายใช่ไหมคือมันไม่ผมยังมั่นใจว่ามันไม่ใช่คลิปจริงอะ <S <S ่งอะ <S <S ก็ผมก็เลยจะบอกว่าเอไออ่ะเป็นรูปลุงป้อมร้องข้ามกำแพงเพลงเพราะด้วยร้องกับคุณทักษิณนะแต่ว่าบบได้ดูหรือยังได้ดูยังท่านสามารถครับแต่ประหายายยลัดมหาดไทยยอมรับว่าไม่พูดคุยกับลุงป้อมจริงไม่รู้ก็ไม่ท้องถามก็ต้องไปถามประหลัดมหาดไทยฮะับถ้าประหลัดพูดมาแล้วค่ะว่าเุงป้อว่าเป็นเสียงก็ไม่ทราบก็ต้องถามว่าท่านฟังคลิปเสียงท่านจริงท่านคุยเรื่องอะไรต้องถามต่ออันนี้ผมไม่่ทรราาาบเพะว ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วผมก็ยังเชื่อมั่นว่าคลิปไม่ใช่คลิปจริงเพราะว่าขนาดเปิดเป็นลุงป้อมร้องข้ามกำแพงกับคุณทักษิณเนี่ยเรายังไม่เชื่อเลยใช่ไหมมองว่าลุงป้อมเขาไม่ได้เสียหายแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่หลายวันก่อนแตว่าลุงป้อมเเสียหายคือประเด็นเนี่ยพอเรามองว่าท่านเสียหายเราไปมองประเด็นไหนว่าท่านเสียหายถ้าถ้าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปจริงเนี่ยเราจะไปเราจะเอาถือสาระได้ยังไงวันนี้ต้องพิสูจน์ก่อนว่าเป็นคลิปจริงหรือไม่ใช่ไหมครับมาจากใครใครเป็นคนปล่อย อย่างนี้เราก็ค่อยมาคิดกันว่าท่านจะเสียหายหรือเปล่าแต่ได้ลูกตอนนี้ครับไม่บอกเลยลูกทำไมเสื้อสวยอ่ะพันมงคลเหรอไปไปครับเพียงหนึ่งวันนะครับที่ไปบุญได้ออกมา ถแถลงข่าวว่ามีการตั้งกรรมการสอบสวนนะครับ60วันสําหรับสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐที่แยกตัวไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยไปนั่งอยู่ในพื้นที่สสของพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านั้นก็มีการเปลี่ยนกรรมการบรหิหารพรรคใหม่ธรรมนัฐพรมเผ่าพร้อมกับพวกหกคนได้ประกาศลาออกไปก่อนนะครับพลเอกประวิตยวงสุวรรณก็ประกาศลาออกแล้วก็เลือกกลับมาพลเอกประวิตย์ก็เป็นหัวหน้าพักเหมือนเดิมได้โคศกใหม่ จากรองนายกกำตรีเขาไปฮะจากรองหัวหน้าพักนะอย่างภัยบุญนิติตะวันก็มาเป็นเลขาธิการพักนะครับขณะเดียวกันมี2ตระกูลนอย่างน้อย1ตระกูลคือตระกูลที่เคยอยู่พักเพื่อไทยทั้งหมดก็ประกาศถอนตัวออกจากพักพลังประชารัฐนะครับลาออกทันที จากเหตุการณ์ที่จะมีการเอาผิดดังกล่าวในขณะที่เรืองไกลก็เดินหน้าเอาผิดอุงอิงเอาผิดทวีสอดส่องและลามไปถึงเอาผิดทักษิณชินวัตรเกี่ยวข้องกับชั้น14ด้วยเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นนะครับโดยง่ายก็คืออย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนนะนะมีการเช็คบินธรรมนัตให้ธรรมนัตพ้นจากพรรคพลังประชารัฐ ต่อมาก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อจะเอาผิดเจริยธรรมธรรมรัฐพร้อมกับพวก20คนนะครับอีกตระกูลหนึ่งอีก2ตระกูลนะที่อยู่กับพักพลังประชารัฐนะที่เคยอยู่พักเพื่อไทยมาก่อนก็ลาออกนะครับจูจ่ๆกริปของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะที่บอกว่าเสียงคล้ายลุงป้อมนะฮะในขณะที่สามารถก็ออกมาปฏิเสธว่ามันน่าจะทำจาก AI ในขณะที่คนไกลชิดของลุงป้อมเป็นบรรลัดเก่านะก็บอกว่าเป็นเสียงที่เขาพูดมานานแล้วก็เป็นสองปรากฏการณ์นะที่เกิดขึ้นแต่ผมเรียนหุ้นส่วนตอนนี้เราคงเห็นนะกลังสู้กันระหว่างทักษิณกับพลเอกประวิตยวงสุวรรณหรือลุงป้อมคลิปเสียงมีสาระอะไรไหมลุงป้อมบอกอยากจะเป็นนายกรัตรีผมเคยเรียนหุ้นส่วนมา้แต่แรกแล้วนะลุงป้อมอยากเป็นนายกรัตรีนะครับและมีข้อตกลง ว่าจะมีการสนับสนุนนะฮะพลเอกประวิตยให้เป็นนายกรัตรีนะฮะจาพวกที่ออกจากพักไปสองสาคนเนี่ยแต่ปรากฏว่าถึงเวลาปุ๊บไม่เสนอชื่อพลเอกประวิตยจึงเป็นเหตุการณ์พลเอกประวิตย์ฉุนแลข่าวกิดขึ้นยังไงจำได้ไหมฮะขณะจุดการตอนหลังจะมีการขับออกพลเอกประวิตยก็ลาออก ทำนัดรู้ตัวพาพวกเราออกก่อนก็ตั้งกรรมการบรหิหารพักใหม่มีบางคนไปข่มขู่ว่ากรรมการบรหิหารพักใหม่เดีย๋ยวโดนจัดการทั้งหมดนะแล้วก็มีการให้ถอนตัวออกจากพักพลังวะชารัฐคือพวกที่อยู่เพื่อไทยทั้งหลายอ่ะเคยอยู่มาก่อนให้ถอนตัวออกจากพักพลังประชารัฐก็สู้กันนะระหว่างทักษินนะสาระสําคัญที่พลเอกประวิทยพูดเป็นจริงไม่จริงไม่ทราบนะแต่ในคลิปผมฟังดูแล้วสามคลิปเนี่ย ไม่มีสาระอะไรก็สาระหลกัหลกๆก็คือบนเอกระวิทย์อยากจะเป็นเบอร์หนึ่งนะ,ะอาจจะเป็นเรื่องของการประชุมแล้วแต่อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหรือจะเป็นนายกตรีก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกที่เขาคุยกับสมาชิกของเขาที่เขาเรียกร้องให้มีการโหวตเขาเป็นนายกตรีนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นดินะฮะใครอยู่เบื้องหลังในการปล่อยคลิปใครอยู่เบื้องหลังนะครับ ให้คนที่อยู่พักเพื่อไทยทั้งหลายตระก,กูลรัตนเศสนี่เป็นต้น,นผมเผาเป็นต้นเนี่ยถอนตัวออกจากพักพลังประชารัฐแล้วไปอยู่พักเพื่อไทยผู้ส่วนเราเป็นใครและมีการให้เสด็จพี่นะครับไปเตรียมที่จะไปร้องพลเอกประวิตยวงสุวรรณเอาผิดจากคลิปหลุดเอาผิดพลเอกประวิตยเรื่องของจริยธรรมอ้คุณส่วนเขาออกแล้วใช่ไหมครับ ว่าใครอยู่เบื้องหลังเป็นผู้บงการในเกมนี้ถามว่าใครจะเป็นผู้ชนะมผมยืนยันเลยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เงิสักษีนีไม่ให้ใครหลีกย่างคือเสียงพยักคำรามกงมาจากเป้า้อยต่อชายชาตินัรกรบปกป้องพื้นดินของพ่อวันนี้ม่มาลลวงล้อต้องการล้างคานทั้งหลาย ตาตามตาต้องมาตอก่อนราวีทำร้ายผู้ชายใจดีอบอุ่นไม่มีพิษภัยทั้งที่เคยช่วยส่งเสริมพวกมึงมากมายเพียงเพราะลาประโยชน์เป็นใหญ่ทำให้ต้องแนวนะคุณแล้วมึงจะรู้ บูรพาพยาคือเสื้อที่คอยปกปักีิทักแผ่นดินสยามหากเป็นคนดีกูสงแต่มึงมันชั่วต่ำสามวัในใดที่เสื้อคำราวมึงก็แค่มาตัวหนึ่ง เกียรติและศักดิ์ศรีนี้ไม่ให้ใครเหย,ยียบยามคือเสียงพยักคำรามกงมาจากเปล่าร้อยต่อชายชาตินักรบปกป้องพื้นดินของพ่อวันนี้ม่มาลวงลอ่อต้องการล้างผ่านทำลาย อำนาจบางตาต้องมาต่อก้อนราวีทำร้ายผู้ชายใจดีอบอุ่นไม่มีพิดไัยทั้งที่เคยช่วยส่งเสริมพวกมึงมากมายเพียงเพราะรับประโยชน์เป็นใหญ่ทำให้ต้องเนรคุณเพื่อมึงจะรู้ว่าบูรพาพยา เสือที่คอยปกป้องที่ทักแผ่นดินสยามหากเป็นคนดีกูสงแต่มึงมันชั่วต่ำสามวันไหนที่เสือคำรามมึงก็แค่มากตัวหนึ่งแล้วมึงจะรู้ว่าปูรพาพยักคือเสือที่คอยปกป้อง ที่ทัแผ่นดินสยามหาเป็นคนดีกูทรงแต่มึงมันชั่วต่ำงสามวันใดที่เสือคำรามมึงก็แค่มาตัวหนึ่ง